ใจ ด้วยกิจของพ่อแต่ คนนี้
เพลงหยังอ่ะ หืม
ตั้งยาตามเจ้าใจ
อยากมีเพลงไหนลองเพลงอยากมีสิ
อยากมีของต้องตั้ง ไม่ต้องมา อ้าง บางคน ต้องหยุดต้องที
เบิ่ง สภาพ สภาพ เบิ่ง พู้นน่ะ สภาพ ดู สภาพ อือหือ คิดว่าคนเก็บมันจะเหนื่อยไหมเนี่ยกองทัพ ฮะ ดูดิเนี่ย ดู ดู เก็บเลยนะ
ครับ
ไปเอาไม้กวาดมากวาดไปเก็บเลย
ครับ
ห่วย